เอาละครับเดี๋ยวจะรู้ผลกันแล้วนะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับสำหรับยกแรกที่ผ่านไปนะครับเป็นการปะทะกันระหว่างน้องมุกกับพี่ม่อนนะฮะ
ครับ ต้องดูคะแนนฝั่งกรุงเทพก่อนนะครับ
คะแนนของน้องมุกนะครับที่ทำได้ คือ974 คะแนน
โอ้ยอ้าวมาดูคะแนนของคุณม่อนจากอุดรธานีบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรกรรมการพร้อมเชิญครับ
ครับ 869 คะแนน
869 คะแนน974 ต่อ 919
เอากลายเป็นฝั่งผมนำแล้ว
กลับมาเป็นกรุงเทพนำถึง55คะแนนครับ
55 คะแนนโอ้โห โอเคเดี๋ยว
โอเคขอบคุณครับคุณม่อนครับ
เชิญที่ขอบคุณคุณม่อนด้วยน้องมุกด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องมุกครับขอบคุณครับ ฟังผมก่อนนะครับฟังอุดรธานีนะครับคุณม่อนร้องไปแล้วก็ต้องเป็นครูอุ๋ยนะครับอ้าว8แผ่นป้ายครับอุดรเรื่องอะไรครับ
คุยเหรอ โอ้ย
อะไรครับ
เชื่อตั้งแต่แรกก็ต้องเชื่อต่อไปค่ะ
เชื่อ ก็ต้องเชื่อต่อไปนะครับ Attack Easy เปิดมาเป็นเพลงอะไร Attack Easy เป็นเพลง
ผู้ชายห่วย
ผู้ชายห่วยๆของมาชาวัฒนพานิชพร้อมนะครับครูอุ๋ยครับ
พร้อมค่ะ
นักเรียนดูอยู่นะครับ
ค่ะ
โอเค ผู้ชายห่วยๆครับเชิญ
สวัสดีค่ะ คงคิดว่าฉันเสียใจ และฉันเสียดายที่วันนี้เสียเธอให้เขา เปล่าเลยเชื่อไหม ภายในใจฉันมันว่างเปล่า พาเขามาให้ฉันเจอ แอบอิงสมกัน ทำให้ฉันร้อนรนใช่ไหม โปรดจงรู้ไว้ ไม่มีทางจะเป็น ฉัน เคยใช้เวลากับเธอมานานนาน เลยรู้ว่าเธอมันดีแต่นอกกาย หัวใจไม่มีอะไรที่เขาได้เธอไป สิ่งเดียวที่วันนี้ฉันรับรู้ จะเสียดายผู้ชายห่วยห่วยอย่างเธอ ทำไม คบกันไม่รู้จะพาชีวิตฉันไปทางไหนเส เพรมันไปวันวันๆจะเพลอเป็นนอกใจ ไม่เห็นต้องเป็นอะไรแค่เสียผู้ชายห่วยห่วยๆอย่างเธอ
เอาเป็นไงคุณชมพูได้ฟังน้องเขา
เป็นไงบ้างครับ
การร้องเรื่องตัวโน้ตเรื่องของความเพี้ยนไม่เพี้ยนเนี่ยโอเคเพียงแต่ว่าอารมณ์เพลงนี้ผู้ชายห่วยๆก็คือ
ต่อว่า
ค่อนข้างจะจิกกัดหน่อยร้องออกเพราะไปนิดนึงน่าจะเพิ่มความแดกดันของเนื้อหาความแบบฉันไม่แคร์หรอกเชอะเชอะอะไรอย่างเงี้ยให้มากขึ้นนะฮะ
มาขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
นอกนั้นก็โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ อ่ะพี่แอดครับพี่แอด
ครูอุ๋ยทราบว่าคะแนนเป็นรองเหมือนแข่งกีฬาถ้ารอบลึกความเครียดความกดดันมันมากผมดูแล้วครูอุ๋ยวันนี้ไม่เหมือนกับ
วันแรกนะคราว
คราวที่แล้ว
วันก่อน
แล้วร้องนั่นก่อน
นะครับแต่ว่ามีความตั้งใจครับครูอุ๋ยมีความตั้งใจถือว่าทำได้ในระดับที่น่าพอใจ
โอเคนะครับพี่ตั๊ก
คือน่าเห็นใจทั้งคุณอุ๋ยแล้วก็เห็นใจดิฉันด้วยในขณะที่คุณอุ๋ยร้องเพลงผู้ชายห่วยๆแต่ชีวิตของดิฉันในขณะนี้แวดล้อมไปด้วยผู้ชายเหี่ยวเหี่ยวนะคะ
ครับ
ยังผมยังหนุ่มอยู่นะ
เว้นไว้สักคนหนึ่ง ก็วันนี้เนี่ยจับได้นะคะว่าครูอุ๋ยเนี่ยเหมือนไม่ค่อยมีความมั่นใจดูจากสีหน้าท่าทางการร้องมันจับได้นะคะและอย่างภาษาไทยเป็นคำว่าใช้ใช้อย่างเงี้ยเธอมันจะเกี่ยวกับเหล็กดัดฟันหรือเปล่าไม่รู้
นะ
นะคะ
อ่ะโอเคครับสามท่านแล้วพอละ
เอาล่ะครับเป็นคำแนะนำนะครับขอบคุณครับครูอุ๋ยครับ
โอเค ปุ๋ยเชิญครับมา
ขอบคุณครับ ดูที่ว่าจะเป็นยังไงคนที่สองนะครับฝั่งพี่ เป็นคุณออส
โอเคเดี๋ยว
อ้าวเชิญครับ
คงต้องเป็นตาพี่นะพี่นะแผ่นป้ายมี8แผ่นป้ายครับอันไหนดีครับ1แผ่นป้ายอันไหนดี
ครับผม เบนเน็ตครับ
เบนเน็ตนะสบู่เบนเน็ต TNA นี่อยากให้ได้เป็นเพลงผู้หญิงนะหมดแล้วนะของเราต้องเป็นเพลงผู้ชายนะนะฮะ สบู่เบนเน็ต CNE ครับอันนี้เป็นเพลง เพลงออสคีรีบูน ออสคีรีบูน
ออสคีรีบูนที่ผมรู้จักหน้าไม่ใช่อย่างนี้นะ
เขาไปอยู่ภาษีเจริญครับขายเครื่องเสียงหน้าเปลี่ยนไปครับ นานๆจะได้ฟังเพลงออสคีรีบูนนะ
พี่หนูอยากฟังอ่ะคิดถึงเพลงนี้
เพลงออสคีรีบูนน่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
รอวันฉันรักเธอนะครับจากออสภาษีเจริญ
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากไกล พาดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจ เอาไว้เพื่อรอ ฝากคำว่าคิดถึง ให้เธออยู่เสมอ แม้ไม่ได้เจอฉันก็สุขใจ หากชีวิตไม่สิ้น ฉันจะกลับเอารักมาให้ เธอโปรดเจ็บไว้ วันที่ฉันรอ แม้อยู่ห่างไกล ส่งใจถึงกันบ้าง อย่าให้อ้างว้างอยู่เดียวได้ ฉันเฝ้ารอ รอเพื่อพบกันใหม่ วันที่ดวงใจฉันมีเธอ ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจง่อยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลัง รอการกลับมา แม้ห่างเพียงกาย ก็ไม่ห่างใจ เหมือนรักประสานไว้ ตลอดเวลา ฉันจะรอวันแห่งรักหวนมา วันที่เราสัญญาต่อกัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณมาก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
อะไรเนี่ยอะไร
ร้องจบแล้วไปไหนดีไปไหนดี ร้องไงอ่ะ ขอบคุณครับตอนพี่ออสเขาร้องนะไอ้สองคนนั้นลุ้นมากเลยนะ
เอาคุณกบเลย
ฮะ
ในช่วงเพลงช้าในช่วงแรกเนี่ยเขาออกคำสั้นไปนิดนึง
ฮะ ฮะ
ตอนท่อนแยกเขาร้องโอเคขึ้นก็คำมันเยอะขึ้นแล้วก็เขาปิดคำเร็วเร็วเร็วอย่างเงี้ยโอเค
ร้องเพลงเร็วดีกว่า
น่าร้องเพลงเร็วดีกว่า
ต้องบอกเลยถ้าถามเรื่องให้คอมเมนต์เพลงของคุณออสคีรีบูลนี่ต้องผมเลยเพื่อน
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สนิท เพื่อนสนิท
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่จบเลยอ่ะ
เอาเหรอ เอา
เอาจบก่อนจบก่อนให้จบก่อนให้จบก่อน
โดยรวมโอเคฮะแล้วก็ติดลอลิงอีกนิดเดียวกลับ
โดยรวมโอเค
ลอลิงทำไมอ่ะ
กลับกลับกลับมากลับมา
รอลิงไหน ควบกล้ำเหรอ
ควบกล้ำนิดหนึ่ง
อ๋อ
นะการควบกล้ำนิดหนึ่ง
ตรงกลับมาตรงกลับมา
ลอลิงเอาทำเอาลิ้นแลบออกมาแล้วเอาอย่างนี้ดิ
กลับ
วิธี
เออ
เฮ้ยนี่รายการประกวดอะไรวะเนี่ย
ให้นับใหม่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 
5 4 3เข้ากอล์ฟครับ
ก็ผมรู้สึกว่าพี่เขาตื่นเต้นไปนิดนึงฮะ
ครับ
แล้วก็ อาจจะแบบ
ตื่นเต้นไหม
ครับตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ค่อย
อยากฟังไหมว่าที่ร้องที่ถูกร้องยังไง
อยากรู้ครับอยากรู้
ดวงใจฉันคิด
พอ
ขอบคุณมากครับพี่กิ๊ก
ขึ้นจังหวะแรกนี่ใช้ได้เลย
ใช้ได้ใช่ไหม
ถ้าปล่อยไปเพี้ยนแน่
ขอบคุณครับที่ช่วยผม โอเคครับ
อ่ะ
โอเคคุณชมพูครับ
คุณออสเนี่ยเขาคงจะชอบคุณออสมาก แล้วเขาก็เลยพยายาม
คงจะชอบคุณออส
ใช่พยายามที่จะร้องให้ได้ด้วยอารมณ์แบบนั้น
ครับ
ซึ่งเขาก็ทำได้ค่อนข้างดี
ครับ
แต่ว่าไอการที่ร้องเป็นคนอื่นเนี่ยบางทีเนี่ยมันต้องคิดไงมันทำให้สมาธิที่อยู่กับเพลงมันหายไปเยอะตอนฝึกอาจจะเลียนแบบเขานะครับแต่เวลาจะร้องปั๊บเนี่ยเราต้องเอาเพลงของเขามาเป็นของเราแล้วเวลาร้องเนี่ยอารมณ์จะทำให้เพลงเนี่ยมันน่าเชื่อมากขึ้นอีกแทนที่เราจะร้องเป็นตัวคนอื่น นะครับ
โอเคโอเค
มา
คุณอุ๋ยเชิญคุณอุ๋ยมา
ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูคะแนนของคู่ที่2นะครับ
ช่วงนี้ไปสงครามข้างสังเวียนก่อนนะครับเป็นเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเชิญครับพี่โน้ตครับ
เชิญครับ